Hi mom. What the fuck? สวยครับ เธอเก็บเกาะ มันชุบ ไอหมอเลือดมึงเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน Come save I'm save you. Thank you for don't ping. Oh my, oh shit. โอ้โอเคเพื่อนยิงกันบนหัวใช่ไหม
โอ้ยกูอยากยิงให้โดนแม่งก็บังหน้าบังหลังกันอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
เซ็งเลย
อ๋อผมเกลียดการยิงเนินที่สุด
เพื่อนกูจะตายเพราะมึงอ่ะมึงรู้ปะ
เฮ้ยเชี่ย
ข่วยเอ้ยกูจะตายเพราะกิปปี้ไอ้เหี้ยมันชุบอยู่อ่ะ
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนดิ
เปลี่ยนหมื่นเพราะเพราะว่าไอ้นี่ของกิบบี้เว้ย
ไอ้ระเบิดอะไร
เออห้าเลยไอ้เหี้ย
เมื่อตอนแรกเขายิงบัตรฮาวจะตายแล้ว เข้าเนื้อไปแล้ว
อันนึง
ข้างหลังเหรอเธอ เขาตามเขาตาม ให้ช่วยปะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างบนนะ มันได้สวย
อ้อพลาด เอามัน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 
ไปไหมนะ
ตัวสุดท้ายละ เพื่อนทำได้อยู่แล้ว
ไอ้เชี่ยคือต่อย ตอนแรกปล่อยพลาด <laughs> มันยิงอะไรกันวะ เดี๋ยวเขาไปช่วยเพื่อนกัน แต่เธอไปก็เลยก็ได้นะ เพื่อไฮไลท์ อ๋อ
มันเหลือนิดเดียวไอ้บัตรฮาวอ่ะ
เหมือนจะตรงนี้นะ จริงๆด้วยจะได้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  What the fuck I'm dead. เอ้าเชี่ยเพื่อนว่าไง
จะมองไม่เห็นเลยฮะ
เออ เออเหมือนกันตอนแรกเขาก็คิดว่าจิบบี้มันล้มไอ้จิบบี้ไอ้คอสติกมันล้มไปแล้วแต่วันนี้พี่ดูน่ารักจังครับ จริงปะเนี่ยผม cover rate ไงไม่รู้เหรอฮะ ผม cover rate อะรู้ปะ เชี่ยเธอเขารักเธอว่ะ
เอ้ยแล้วระเบิดกูเก้าสอง
ไอพิษตัวตัวพิษมันล้มมาแล้ว
มันโดนข้างบนยิงโดนข้างบนยิง
ตายซะ เฮ้ยข้างบนก็ต้องลงมา
ก็แตกคู่ ก็แตกกูเตะมันออกจากลิฟต์กูเตะมันออกจากลิฟต์ นี่ไงนี่ไงฮะจะเข้าเหรอจะเข้าบ้านเหรอ
เออตายซะ
พอแตกไหม
เออ ไอสัตว์ลืมเลยว่าเล่นฮอ
อะไรเพื่อนเธอหนีมาได้ปะ
ไม่ไม่เขาอยู่ข้างบนหัวมันเฉยๆเดี๋ยวเขาไป
เฮ้ย
อะไร jump pad เห็น jump pad ปะ
ชุบเลยชุบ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 
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องมันแค่หลังมันมันแค่หลังต้นไม้พอ
เออ
เดี๋ยวเขาไปหาใหม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อ๋อโอเค เดี๋ยว cover ให้
ชุบแล้วจ้ะเออ
อืม
ออกเทนก่อแตก
เอาเทนดาวเทนดาว
ขอบคุณเซตตี้เลือดที่
ดาวสอง
สวย
เฮ้ย
ด้วยนะครับ
วิ่งแม่เลยนั่นน่ะ
อันนี้ปั๊มแล้วก็ jump pad jump pad
เดี๋ยวบังกะลอตัวท้าย มาชุบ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 
ไม่อยู่ไหนวะ ไปชุบละ
สวยครับ
เอ้า หมด
รับของไปเยี่ยวของฉันฟิว
อย่างนั้นก็ดึงไว้ได้ ถึงแม้จะ
สวยสวยสวย
พลีชีพอะชี้ชี้ชี้ว่าเอ้ยมันอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อะไรเงี้ย
คนคนผลฟรีฟรีฟรีมันยืนนิ่งเห็นปะ ไม่ก็มันขี่ชีล่าอยู่อะอันนี้ยิงพร้อมกันปะหนึ่งสองสาม ก็แตกสวย
ล้ม
เอ้ย
ขับรถมา
เฮ้ยไหน
โอ้เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวเขาเห็นเขาเห็น jump pad ไปกันปะ
เดี๋ยวไปเลยเขา
จะล้มแล้วจะล้มแล้วไปเลย เออ แม่
นัดสุดท้าย
เฮ้ยคุณน้อยชาแนล
เชี่ย
เดี๋ยวขับรถไปหาครับ
จังหวะนี้เป็นการเล่นที่เสี่ยงมากเลยครับแต่ว่าพวกเขาทำมันอีกครั้งหนึ่ง
ไอเจมส์ช่วยด้ว
เชื่อได้ว่าเพื่อน
ยวู้ฮู้
เดี๋ยวลงมา อีกตีหนึ่งเธอ
อาสาม
ไหนไหนมาฮิวก่อนไหนมาฮิวก่อน
ขอ reset แป๊บ
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วมันลงมาแล้ว
อ๋อ
ชิดละเธอ
อือฮึ จะลงนะ มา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 หาของก่อนได้
เขาอยู่ไม่เขาอยู่บนหัวเธอนี่แหละ
มันบินเหรอ มีวอล์กตัวหนึ่ง
วอลกอดทองเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวสิ แรงส่งไปไหมไอ้นั่นมันอยู่กับมึงเหรอหรืออะไร
ไม่เห็นอ๋อมาอยู่ตรงตีนตรงนี้
กูเอ้ยกูตามกูไล่นะไปปะอีกที่หนึ่งเหรอ
กูไปเล่นตรงนี้กูไปกูไปเล่นตรงนี้ได้เปล่าวะ ไม่น่าจะไม่ได้ มันโดนอีกตี้เหรอ
ใช่อีกสิ เอ้ยแค่ฮอไม่จะล้มละ
เฮ้ย เอาละเพื่อน เอ้าตัวเดียวเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งสองที่นะไปละ
เอานี่ สวย โอ้โหแม่งแบบ ทางให้ยิงโคตรน้อยมันวิ่งแล้ว
ปัดเท้าก่อแตก
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวหลงมีตัวหลงใช้มีตัวใช้อยู่คุณคน
สองสองสอง
สามสามครบ
โอ้กำลังไปครับ
เธอมุมนี้ ว่าต่อฟักให้กูให้กูยิงอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งเอ้าล้มมาแล้วเหรอโอเค
น้ำพองกี่ตัวก่อน
<laughs> บอกเท่านั้น ก็แค่มิวเสียงตอนกดเปิดฟังก์ชัน แต่ถ้าเกิด Master Volume อย่างเงี้ยมันสามารถกดมันสามารถเหมือนทางซ้ายด้วยนะ
เฮ้ย เอ้ยเวจะตายเวจะตายเออเอ้าไม่ใช่เหรอไม่ใช่เวเหรอ ไม่ใช่เวจะตายนะ
แล้วเหรอวะ
อันไหนอิ่ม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 นะอิ่มอิ่มที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยเชี่ยมองไม่เห็นว่ะ เชี่ยแม่งมีเอา
เขาตัวเอกตียิงเหรอ
Jeez
แต่ถามจริง
ติดแต่หวยเหรอวะ
มีคนมา
ถูกต้อง
โอ้
มันนะปั๊มยาก่อน
โอ้โห เออสวยชุบตัวเอง
ชุบไปนะ
อืม
เอ้า แล้วมันเหลือใครอ่ะ
เชี่ย เอ๊ะเดี๋ยวละ
ถ้าชั้นบนสุดอะเหมือนกูเห็น
น่าจะเป็นออกเทนนะ เหมือนได้ยินเสียงออกเทน
นี่ไง
อันนี้สองอันนี้สองสองตัวไม่ดิตีใหม่เชี่ยตีใหม่ตีใหม่ตีเต็มตีเต็มตีเต็ม
ออกเทนจะตายออกเทนจะตาย อ่า ออกเทนจะตายนะ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยถามจริง อ่ากูฮิวได้กูชุบได้
ทุบได้อีกแล้ว มึง
แหลกอ่ะ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
พอมันแหลกอ่ะ มึงแหลกอะไรของมึงเนี่ย
เอ่อออกเทนเหลือไม่กี่นัด แล้วมันมายิงมึงทำไมวะกูถามหน่อย
เขาไม่รู้
<laughs>
เอ้า
โอ้ยิงไม่โดน
เฉย
อ่ะ เมื่อกี้เธอยิงไปแล้วเหรอ
ไอ ไอฮอมันแหลกแบบ
อืม
อะ
ไอ้ไนท์ก็เหมือนกันไอ้ไนท์ก็แหลก
มันจะเป็นอย่างไรเพราะฉัน
<laughs> แต่ไอ้ไนท์อ่ะมันชุบอีกแล้วตอนแรกมันก็เพิ่งชุบขึ้นมาตอนแรก